สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีอีกหนึ่งควันหลงหลังเกมรอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอล AFF Cup นัดแรกระหว่างไทยและก็ Vietnam มาฝากกันโดยในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดราม่าหลังเกมที่ได้มีแฟนบอลชาว Vietnam บางคนได้ชูมือแสดงสัญลักษณ์ที่หยาบคายใส่ธีราทรจนทำให้เจ้าตัวต้องมีการแสดงออกในเชิงตอบโต้กลับไป ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นเหตุการณ์ที่ได้ถูกพูดถึงกันอย่างมากในสื่อออนไลน์ของ Vietnam โดยที่ก่อนหน้านี้หลังเกมการแข่งขันไม่นานได้มีเพจกีฬาของ Vietnam บางเพจก็ได้นำภาพนิ่งของเหตุการณ์นี้ไปโพสต์ปั่นให้คนเข้าใจผิดว่าธีราทรนั้นเป็นฝ่ายแสดงความก้าวร้าวหยาบคายต่อแฟนบอล Vietnam ทำให้มีชาวเน็ตเหงียนออกมาคอมเมนต์ตำหนินักเตะไทยของเรากันอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามกระแสในเรื่องนี้ก็ได้ถูกตีกลับในเวลาต่อมาครับเมื่อทางสื่อของ Vietnam อย่างออนสปอร์ตได้ออกมาโพสต์คลิปเต็มของเหตุการณ์นี้ที่ได้แสดงให้เห็นว่า ธีราทรเดินออกจากสนามมาพร้อมกับการโบกไม้โบกมือให้กับแฟนบอลอย่างสุภาพแต่เป็นแฟนบอลชาว Vietnam เองที่ชูมือแสดงสัญลักษณ์นี้ใส่ธีราทร ซึ่งเมื่อความจริงในเรื่องนี้ได้ปรากฏออกมาแบบนี้ชาวเน็ตของ Vietnam จำนวนมากจึงได้ออกมาโพสต์ประณามการกระทำที่ไร้จิตสำนึกของแฟนบอลรายนี้กันอย่างมากมายครับ อย่างเช่นชาว Vietnam คนแรกที่ก็ได้มาตำหนิว่าผมได้เห็นคนมากมายที่ได้สาปแช่งผู้เล่นไทยเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แต่นี่มันชัดเจนเลยว่าแฟนบอล Vietnam เป็นฝ่ายที่ไร้วัฒนธรรมก่อน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า ในตอนแรกผมก็คิดว่าชายคนนี้นั่นอวดดีแต่ว่าในตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้ถ้าคุณไม่ให้เกียรติคนอื่นแล้วจะขอให้ผู้อื่นให้เกียรติคุณได้อย่างไรมีอารยธรรมและสุภาพหน่อยเถอะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นว่า เขายังได้โบกมือให้เลยทำไมถึงต้องทำอะไรที่มันไร้วัฒนธรรมด้วย มันต้องเสียภาพพจน์กันไปหมดเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปถึงเรื่องนี้ว่า นักเตะไทยคิดว่าแฟน Vietnam เรียกชื่อเขาเพื่อทักทายเขาจึงได้โบกมือกลับไปให้แต่ว่ามีคนหนึ่งในกลุ่มตะโกนใส่เขาเขาจึงได้ตะคอกกลับ เขาดูมีความเป็นบอสซี่ทั้งในและนอกสนามเลย มันดีกว่านะที่จะเพิกเฉยไปซะ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มาแย้งเล็กๆแล้วว่าผมคิดว่าเขาก็สุภาพมากนะเขายิ้มเขาโบกมือให้แฟนบอลแต่เป็นเพราะว่ามีแฟนที่ไม่สุภาพเขาจึงได้ทำแบบนั้นแล้วเราจะไปตำหนิอะไรเขาได้ที่จริงตอนแรกผมเองก็หัวร้อนแต่หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้ก็รู้เลยว่าอะไรมันคือความถูกต้อง ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมถึงเหตุการณ์นี้ด้วยว่า ถ้าแฟนบอลเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ประหลาดใจว่าทำไมเขาถึงได้ตะโกนด่าขึ้นมา มันขาดความมีอารยธรรม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ตำหนิแฟนบอลรายนี้ว่า ถ้าคุณหัวงอกแล้วแต่ยังคงทำตัวแบบนั้นก็เป็นอะไรที่น่าอับอายเกินไปสำหรับประเทศของเราฟุตบอลมันก็คือฟุตบอลอย่าได้เอาฟุตบอลและความรักชาติมาใช้เพื่อแสดงความโง่เขลาของคุณ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่าชายแก่คนนี้ได้ทำให้ Vietnam ต้องสูญเสียภาพลักษณ์จากความไร้วัฒนธรรมที่มันน่าอัปยศอดสู ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เสนอแนะต่อไปว่า เขาคนนี้สมควรที่จะได้รับการลงโทษที่จะทำให้เสียภาพลักษณ์ของประเทศ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตัดพ้อด้วยว่า นี่มันเป็นภาพที่ไม่งดงามเลยของแฟนบอลชาว Vietnam ในการที่ไปยั่วยุนักเตะของเพื่อนบ้านแบบนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปด้วยว่า นี่มันเป็นความน่าอับอายของประเทศรูปตัว S ทำไมถึงได้ทำตัวไร้วัฒนธรรมกันจัง ในขณะที่คนต่อมาก็มองผลลัพธ์ถึงเรื่องนี้ด้วยว่า หลังจากนี้ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะต้องดูถูก Vietnam เหมือนกับขยะ ส่วนคนต่อมาก็ได้มองถึงเหตุการณ์นี้ว่า ฟุตบอลจบเรื่องในสนามมันก็ควรที่จะจบ ธีราทรนั้นเป็นนักเตะที่ดีมากๆ ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงนักเตะไทยของเราว่า ต้องยอมรับเลยว่าธีราทรนั้นมีคลาสมาก เขาคนเดียวต่อกรกับมิดฟิลด์ของ Vietnam ได้อย่างยอดเยี่ยม เราจึงควรต้องใช้คำพูดที่ชื่นชมเขาไม่ใช่สาปแช่ง ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวในเชิงเปรียบเทียบไปถึงแฟนบอลของชาติอื่นในอาเซียนด้วยว่า เราควรที่จะดูความศรีวิไลของแฟนๆชาวมาเลเซียกันบ้าง แต่กับแฟนๆชาว Vietnam บางคน ฉันไม่มีคำพูดอื่นใดเลย นอกจากคำว่าอวดดีและก็ไร้การศึกษา ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า ผู้เล่นและโค้ชของ Vietnam บางคนก็มีความอวดดีต่ำเตี้ยทางวัฒนธรรมด้วย ไม่สามารถเปรียบเทียบกับไทยได้เลย นี่มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลาย ๆ ประเทศในภูมิภาคนี้ต่างต้องการให้ไทยเป็นทีมที่ได้แชมป์ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึง Vietnam ในแง่ของการพัฒนาว่า Vietnam เนี่ยยังคงต้องเดินทางอีกยาวไกลเลย ถ้าแฟนบอลนั้นยังแสดงพฤติกรรมกันแบบนี้ นี่มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวดราม่าหลังเกมส่วนหนึ่งที่ผมได้เก็บตกบางส่วนมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังเล็กๆน้อยๆกันในวันนี้ ก็หวังว่าในแมตช์ที่ 2 ที่กลับมาเล่นที่ประเทศไทย จะไม่มีแฟนบอลชาวไทยที่แสดงออกที่เกินขอบเขตแบบนี้กันนะครับ ซึ่งเมื่อได้พูดถึงธีราทรแล้วเนี่ย ผมเองก็อยากจะพูดถึงผลงานของเขาในแมตช์ล่าสุดนี้กันสักหน่อย เพราะว่ามีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างน่าประทับใจเลย จากการเป็นหัวใจในการเดินเกมของทีมชาติไทย แล้วก็มีส่วนร่วมในการทำประตูทั้ง 2 ลูก แต่นอกเหนือจากการเล่นที่ยอดเยี่ยมแล้วก็สม่ำเสมอของเขาแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจในบทบาทกัปตันทีมของเขา มันคือความนิ่งและก็มีสติ ที่ในปัจจุบันไม่ตกหลุมพรางจากการยั่วยุของคู่แข่งขันแบบง่ายๆเหมือนก่อน ดังที่จะเห็นได้จากจังหวะหนึ่งในแมตช์นี้ที่ทางงอกไฮของ Vietnam เอาตัวเข้าแลกด้วยการมีเรื่องกับธีราทรเพื่อหวังให้เขาได้ใบเหลืองหรือว่าใบแดง แต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ติดกับดัก และก็รอดพ้นจากสถานการณ์นั้นไปได้ และกลับกลายเป็นทางงอกไฮเองที่ได้ใบเหลืองในจังหวะนั้นอยู่เพียงคนเดียว ซึ่งจากความยอดเยี่ยมเหล่านี้ของธีราทรผมในฐานะแฟนฟุตบอลชาวไทยก็เป็นคนหนึ่งที่มีความปรารถนาอย่างมากที่จะได้เห็นธีราทรได้ชูถ้วยแชมป์ในปีนี้ในฐานะกัปตันทีม พร้อมกับตำแหน่ง MVP ของทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยถ้าเป็นไปได้ ซึ่งเราก็ต้องมารอติดตามเชียร์ทั้งเขาและก็ทีมชาติไทยของเรากันต่อไปในช่วงหัวค่ำของวันจันทร์ที่ 16 มกราคมนี้ครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ ผมเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ